สวัสดีเพื่อนพี่ตอนเช้านะครับผมส้มจี๊ด9ธันวานะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับเราก็ถ่ายทอดสด การปั่นจักรยานของขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับ วันนี้เราก็ปั่นเส้นเดิมนะครับเส้นหัวเตยนะครับหัวเตยนะครับ หัวเตยเซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัลหัวเตยนะครับ อันนี้ก็เป็นพี่เอกกับแฟนพี่เอก ถ่ายนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูด้านหน้ากันนะครับด้านหน้านะ วันนี้ก็ปั่นเบาๆนะครับความเร็ว35ลบนะครับ ด้านหน้า เร็วก็35ลบเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม เราก็จะไปนิ่งๆอย่างเงี้ยเหมือนเดิมนะ จันทร์ถึงศุกร์นะครับเราจะปั่นเส้นเดิมนะครับหัวเตยนะครับก็ความเร็วก็35ลบนะครับ ตอนนี้ลงสะพานอาจจะเร็วนิดนึงนะครับเดี๋ยวพอเลยไปนิดก็ตั้งความเร็วเท่าเดิมนะครับ35ลบ พี่ๆเพื่อนๆก็สามารถมาร่วมปั่นได้นะปั่นได้นะเช้าๆนะอากาศดีนะเช้าๆ เดี๋ยวผมกำลังมีกลุ่มตอนนี้กลุ่มหน้าก็อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวรอให้เบิร์ดถ่ายรูปนะครับเบิร์ดกำลังจะถ่ายรูปนะครับ ขวาหลุม ก็ฝากกรมทางหลวงด้วยนะครับตอนนี้ปูดอีกแล้วนะปูดอีกแล้วฝากกรมทางหลวงมาทำให้น้องหน่อยนะครับ <laughs> ตอนนี้มันปูดอีกแล้วนะครับ ก็ฝากพี่กรมทางหลวงนะครับทำให้น้องหน่อยนะครับถนนเส้น เซ็นทรัลหัวเตยนะครับทางด้านขวานะครับขาไปนะครับขาไปเอ้ยด้านซ้ายนะครับขาไปนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูน้องใหม่นะครับน้องใหม่เนี่ยอันนี้พี่ก๊อฟนะครับ อันนี้น้องใหม่ของเรานะครับนี่น้องใหม่ของเราครับนี่ นะครับน้องใหม่ปั่นแล้วติดใจนะครับก็ความเร็วเท่านี้น้องปั่นได้แน่นอนนะครับ35ลบ ข้างหน้านะเป้าซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย เรียบร้อย เขี่ยไม่ได้ด้วย ไม่รู้จะขี่ยังไงครับเดี๋ยว ที่หยุดไม่ใช่อะไรครับดูกลุ่มจักรยานอยู่ นี่ก็ วันนี้กลุ่มคนนักปั่นมาปั่นทั้งหมด20 ลำนะ <laughs> เอาวันละ20นะครับ วันละ20ก็วันละ20นี่วันนี้ก็เป้าเทอร์โบนะครับนี่เป้าเทอร์โบลากอยู่ครับ แต่วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็มีสาเหตุบางสาเหตุนะครับนี่นะครับตังศรีวิชัยมาปั่นนะครับเช้านี้นะครับ <laughs> ตังศรีวิชัยมาเช้านี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยนะฝนตั้งเขามานะครับไม่รู้ว่าเราจะปั่นได้2 รอบหรือเปล่านะครับ
นอนไม่หลับนอนไม่หลับ
<laughs> นี่นอนไม่หลับนะครับนอนไม่หลับนะ ตังศรีวิชัยนะครับ นี่ตังศรีวิชัยปั่นตอนเช้านะครับ ตอนนี้อากาศดีนะครับคาดว่าตอนเย็นฝนน่าจะตกนะครับ ใครที่ไม่ได้ปั่นตอนเช้าตอนเย็นไม่ได้ออกแน่นอนนะครับวันนี้นะครับ ดูจากสถานการณ์แล้วน่าจะไม่พลาดนะวันนี้นะครับ อันนี้น้องอิ๋วนะครับ อันนี้พี่เบนเรานะพี่เบนเราครับพี่เบนพี่ชายของเราครับนี่ครับพี่ใหญ่ของเราครับพี่เบนครับ แต่แถวเนี้ยก็หลุมไม่ค่อยมีแล้วนะเพราะว่ากรมทางหลวงก็มาทำหลุมให้เยอะแล้วนะ ก็ขอบคุณกรมทางหลวงนะครับที่มาทำหลุมให้กลุ่มนักปั่นแล้วก็ผู้ใช้สัญจรนะครับแล้วก็ขอบคุณ การไฟฟ้านะครับการไฟฟ้าที่มาติดไฟทางให้นะครับ ปั่นแล้วก็โอ้โหสว่างครับสว่างนะครับ ใช้ได้เลยครับดีมากเลยครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ระวังถนนปูดขวา ตรงนี้ก็ถนนปูดนะครับถนนปูดนะเนี่ยเพราะว่ารถเลี้ยวนะครับรถเลี้ยวถนนก็เลยปูดนะครับ วิ่งมากันรถไว้นะครับรถนะครับ รถจะเลี้ยวซ้ายครับ รถมาซ้าย เราวิ่งมากันรถนะครับไม่ใช่นะวิ่งมากันรถนะครับ <laughs> เพื่อความปลอดภัยของนักปั่นเรา ถ้ามีผมอยู่ไม่ต้องกลัวนะครับ <laughs> ประสบการณ์เยอะ <laughs> กันมาแล้วนะกันมาแล้วนะ ก็ขี่มอไซค์ตามถ่ายจักรยานมาแล้วไม่ต่ำจาก <laughs> บอกเลยนะ50,000 กิโลนะครับ สังเกตได้ที่ไมค์มอไซค์ครับอันนี้มอไซค์คันที่3แล้วนะครับ <laughs> ก็มีความสุขครับถ่ายแล้วก็มีความสุขครับนี่น้องใหม่ของเรานะครับ ปั่นเรื่อยๆครับแค่นี้ความเร็ว ตอนนี้อยู่ที่31นะครับ31เราไม่มียิงนะครับเพราะว่าเราเลิกยิงแล้วนะครับ ถ้าเราจะยิงก็ตอนอีก200 เมตรเข้าเส้นแค่นั้นนะครับ นี่พี่อาร์ตครับพี่อาร์ตนี่เปิดร้านตัดผมอยู่หลังปั๊มปตท.ตาปานนะครับเพื่อนๆพี่ก็ไปใช้บริการได้นะครับพี่ของเรานะครับพี่ของเรานะครับ หลังปั๊มปตท.ตาปานนะครับเปิดตั้งแต่9 โมงนะ9 โมง 2 ทุ่มนะครับ
ชอบไถครับผมชอบไถ
<laughs> พี่อาร์ตบอกชอบไถนะครับ อากาศดีนะครับเช้าเนี่ย ก็เหมาะกับการปั่นจักรยานครับเช้าอันนี้พี่สรพลครับพี่เราแล้ว
มือใหม่ก็ปั่นได้ไม่ใช่น่ากลัวอย่างที่คิด
เนี่ย นี่ฟังครับฟังครับมือใหม่ก็ปั่นได้ครับไม่ใช่น่ากลัวอย่างที่คิดเดี๋ยวผมพาไปดูมือใหม่ครับนี่มือใหม่ครับของแท้เลยครับนี่มือใหม่ครับ นี่ครับดูน้องมือใหม่ครับนี่ครับ นี่ครับน้องมือใหม่นะครับ ปั่นได้แน่นอนนะครับ ความเร็วแค่นี้ครับเบาๆไปเรื่อยๆนะครับ แต่เส้นนี้ถนนดีนะถนนดีมากครับเส้นนี้ เช้าคุณพลนักปั่นก็จะปั่นเส้นนี้นะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับจันทร์ถึงศุกร์เรานัดกันที่ปั๊มปตท.ตาปานนะครับ ปั่นวันหนึ่ง2 รอบหรือว่ารอบเดียวก็ได้แล้วแต่นะครับเพราะว่าบางคนก็ติดภารกิจก็ปั่นรอบเดียว1 รอบ35 กิโลเมตรนะครับ2 รอบก็70 กิโลนะครับ รอบแรกเราจบที่ 6:40 น.นะครับผ่านหน้าเซ็นทรัล 6:40 น.รอบที่2จบที่ 7:40 น.ครับตามเวลานะครับ ถ้าพี่ๆจะมารอที่กลางทางก็สี่แยกเขาศรีวิชัยเราปั่นถึงก็6 โมงเช้าครับ เช็คได้เลยครับเพราะว่าผมได้เช็คไว้แล้วนะครับว่าถึงตอนกี่โมงตรงไหนยังไงผมเช็คไว้หมดเรียบร้อยนะครับไม่มีมั่วนะครับไม่มีมโนนะครับ เหมือนการไปสำรวจเส้นทางปั่นจักรยานนะครับผมก็ไม่มโนนะผมไปสำรวจมาแล้วเมื่อวัน อาทิตย์นี้นะครับ ตอนนี้ขาผมก็ยังเจ็บอยู่นะครับก็ยังเดินกระเพกอยู่นะครับ เนื่องด้วยตกไปในหลุมในศาลานะครับแต่ก็ยังอยากมาถ่าย ผมขุนพลนักปั่นนะครับอยากมาถ่ายเพื่อนๆพี่น้องๆเรานะก็มาครับเจ็บก็มานะครับไม่ได้ใส่ใจอะไรแล้วครับ คือเราทำแล้วมีความสุขครับเราก็จะทำต่อไปนะครับ แต่ยังเจ็บนะครับเดินก็ยังเจ็บอยู่ครับกระเพกเหมือนเดิม นี่ครับขุนพลนักปั่นเราลำแรกนี่ เป้าเทอร์โบนะเป้าเทอร์โบนะ ก็ฝากไว้นะครับอย่าลืมนะครับวันพฤหัสนะครับพฤหัสเซาเทิร์นเดือด by สุราษฎร์นะครับเราเจอในบึงขุนทะเลนะครับวันพฤหัสนี้รับรองนะครับมันแน่นอนนะครับมันแน่นอนนะครับขาไปนี่เราล็อกความเร็วนะครับขากลับก็ตามใจสั่งมานะครับวันพฤหัสนะครับ นี่ครับแจ้งไว้เลยครับแจ้งไว้เลยครับ ตอนนี้เราปั่นถึงวัดปั๊มปตทวัดปิงครับปั๊มปตทวัดปิงนะครับนี่ตังศรีวิชัยครับ อันนี้นัดสายเสมอนะครับ
ต้องแรงเข้าไปด้านหลัง
อันนี้น้องนัทนี่ทำกล้องวงจรปิดนะครับรับติดกล้องวงจรปิดนะครับก็สนใจก็ติดต่อ น้องนัทเราได้นะครับน้องนัทสายเสมอเราได้กล้องวงจรปิดนะครับ
เข้ากันกี่รอบ
ฮะ
เข้ากันกี่รอบ
สองรอบ เป้าปั่นสองรอบใช่เปล่า
ครับสองรอบครับ
สองรอบ ตังปั่นรอบครึ่งเหรอ
ตัดรอบครึ่งได้ไหม
<laughs> แหมนั่นนะเราปั่นทิ้งปั่นสองรอบครึ่งเลย รอบครึ่งไม่เอา อันนี้น้องอิ๋วนะน้องอิ๋วปั่นมาจากท่าข้ามมารอที่หน้าปั๊มนะครับ นี่ประจำนะครับน้องอิ๋วกับน้องเบิร์ดนะครับ ขุนพลนักปั่นสุราษฎร์เรานะครับ รถจอดซ้ายนะ รถจอดซ้าย รถเก๋งออกมารถจอดซ้ายรถเก๋งออกมา ไปแล้วไปแล้วรถจอดซ้าย ตรงนี้ที่รถหกล้อจอดซ้ายว่าเป็นบริษัทแครี่นะครับแครี่นะครับลงของนะครับ เนี่ย ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆวันนี้โกไรเดอร์ไม่ได้มานะครับโกไรเดอร์ฉีดวัคซีนเมื่อวานนะครับ รถจอดซ้าย อันนี้ทีมงานเราทั้งหมดนะขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับรถจอดซ้าย รถจอดซ้ายนี่จอดซื้อหมูย่างนะครับตรงนี้ร้านหมูย่างอร่อยนะครับร้านหมูย่างอร่อยนะครับไม่รู้ผมเห็นรถจอดเต็มเลยครับ มีซาลาเปาด้วยนะครับร้านนี้นะครับก็ ใครผ่านมาก็แวะได้นะครับ <laughs> โฆษณาให้หมดนะครับ เนี่ยรอบแรกเนี่ยมันจะไม่มีรถนะครับแต่รอบสองอ่ะเพราะว่ารอบสองนี่มันจะผ่าน 7:40 รถจะเยอะนะครับ แต่ถ้ารอบแรกเนี่ยไม่มีรถครับดูถนนข้างหลังไหมครับโล่งเลยครับ ผมจะถ่ายทอดสดให้ชมรอบแรกนะครับรอบสองเราถ่าย super slow motion เนี่ย X10 นะครับถ่าย X10 นะครับ เทคโนโลยีใหม่นะครับถ่าย X10 นะครับ เห็นทุกรูขุมขนนะครับ <laughs> เทคโนโลยีใหม่ X10 นะครับกล้องตัวใหม่แล้วจัดมาเรียบร้อยนะครับ ออกใหม่ผมซื้อหมดเลยครับ ถ้าอย่างอื่นไม่ซื้อนะครับถ้ากล้องออกใหม่ซื้อหมดนะครับ นี่ครับ ขุนพลนักปั่นเราปั่นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราจะถึงหน้าโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับข้างหลังว่างยาวเลยครับ ข้างหลังว่างยาวครับ ไอ้ขันมาแล้ว ข้างหลังว่างยาว ข้างหลังว่างยาว ข้างหลังก็ไม่มีรถเลยนะครับวันนี้รถไม่มีนะครับ ตอนนี้ขันเจ้าปัญหาก็มาแล้วนะนัดสายเสมอนะครับน้องกรีนนะครับนี่ ไปแล้วนะครับความเร็ว48นะครับ48ตอนนี้นะครับน้องกรีนมาแล้วนะครับ น้องกรีนไล่อยู่นะครับความเร็ว51นะครับ51เข้าเส้นที่ความเร็ว52นัดสายเสมอนะครับนัดสายเสมอตามด้วยน้องกรีนนะครับแล้วก็ตังศรีวิชัย ขันเจ้าปัญหานะครับวันนี้นะครับแม่ ปั่นตอนเช้านะครับล็อกความเร็วนะครับแม่ อันนี้ยิงเข้าเส้น200 เมตรสุดท้ายนะครับ ตามกฎกติกานะครับตามกฎกติกานี่น้องกรีนนะครับ หอมปากหอมคอนะครับรอบแรกเราจะเล่นได้แต่รอบสองเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่ารอบสองรถเพียบ รอบแรกไม่มีรถครับยังไงรอบแรกนี่สนุกแน่นอนนะครับแต่รอบสองนี่เราไม่เล่นนะครับเราปั่นชิวๆนะครับเห็นไหมครับ รอบแรกนี้นี่ขันเจ้าปัญหานักไล่เบาด้วยการเอาจาระบีออกนะครับ <laughs> นี่จาระบีออกครับเอาจาระบีออกเมื่อวานนี้ก็มีคนทำตามอยู่นะครับเมื่อวานนี้ นี่ขันเจ้าปัญหานะครับ เนี่ย ก็มาหมดแล้วว่ามาหมดแล้ว
ประมาทไม่ได้เลยอะพี่นัทมาเถอะ
นี่ครับอันนี้พี่เบนเรานะ
เอาตามท้ายมาวันนี้เพี้ยนแล้วในข้ามาแล้ว เอาตามท้ายว่ารูปนี้เลย
ไม่เขียวนะอ้าวเขียวแล้วนะครับเขียวแล้วนะครับ <laughs> นี่ครับเช้าๆนะครับเช้าๆเราก็เนี่ยครับปั่นสนุกสนุกแบบเนี้ยเดี๋ยวเราปั่นอีกรอบเราจะปั่น2รอบนะครับเราจะ2รอบนะครับ อันนี้รอบแรกนะครับ แล้วก็มาครบหมดนะครับ ปั่นกันเรื่อยๆนะครับ ช่วงเข้าเส้นวันนี้ขันเจ้าปัญหาพลาดไปนิดนึงครับพลาดไปนิดนึงนะครับ <laughs> มันไม่เคยยอมใครนะขันเจ้าปัญหาแล้ว <laughs> อันนี้พี่ก๊อฟนะครับ <laughs> อันนี้พี่เบนครับพี่ใหญ่ของเรานะนี่ครับ อากาศดีครับวันนี้อากาศดีครับเนี่ย เที่ยวน้ำมานะ น้ำมี ยางในมี4เส้น <laughs> เอามาขู่ไว้เลยวันไหนถ้าเอายางในมายางไม่เคยรั่วหรอก
ไม่ค่อยรั่วหรอกพี่เจ้ามา
วันนั้นพี่ไม่เอามา2ครั้งรั่วทั้ง2ครั้งเลย
ออกมาไม่รั่ว
เอามาไม่รั่วหรอกเนี่ย รถผมพกอุปกรณ์มาครบนะครับเอามาขู่นะครับยางจะได้ไม่รั่วนะครับ
บ๊ายบายวันนี้รอบเดียว
<laughs> ครับ
เดี๋ยวไปฟังผลเลื่อนก่อน
อ๋อครับ อันนี้พี่เบนเราจะปั่นรอบเดียวนะพี่เบนมีธุระนะครับพี่เบนมีธุระนะครับนี่ครับพี่เบนเราครับ เนี่ยปั่นสบายสบาย วันนี้อากาศดีนะครับแต่ลมแรงครับลมแรง ลมพัดเข้าหาตัวนะครับ แต่ถ้าขาเราวิ่งย้อนไปลมจะส่งหลอกเรานะ พี่อาร์ต ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ การถ่ายทอดสดนะครับของขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับปั่นตอนเช้านะครับ แล้วพบกับผมใหม่นะครับส้มจี๊ด9ธันวานะครับในปั่นทุกที่ที่มีทางครับ ขอบคุณครับ